โอเค ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามารอรับชมด้วยนะครับ ได้จัดขึ้นสักทีนะกับทัวร์นาเมนต์ Rocket League ในไทยนะครับ ก็จะเป็นซีซั่นแรกนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์โดย Twitch ด้วยนะครับ ที่มอบรางวัลให้เราได้จัดทัวร์นาเมนต์แบบนี้ขึ้นมานะครับ รอบแรกเนี่ยเนื่องจากว่าทีมยังไม่ครบนะเพราะฉะนั้นจะมีบางทีมที่ชนะบายไปนะครับ วันแรกจะมีแค่ 2 คู่เท่านั้นนะครับ แล้วเราก็หยิบจับมาทั้ง 2 คู่เลยครับที่เอามาพาก นะจ๊ะ ก็จะเป็นทีม แบกปลายบายนิกนะครับ ผมย่อเป็น BPBN ไปนะครับ เจอกับทางด้านของทีม Sanal นะฮะ In the Wonderland นั่นเองนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็น a s u m e เนาะแล้วก็คิกจุ้ยนะครับ ก็รอบ ทุกรอบจะเล่นโบ3นะครับยกเว้นรอบชิงชนะเลิศจะเล่นแบบโบ5นะครับ โอเค2ทีมตอนนี้เข้าห้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะได้ไปลุยกัน เดี๋ยวมาลองดูครับว่าคู่แรกเนี่ยใครจะคว้าชัยชนะไปได้ก่อนนะครับ ผมเรียกเป็นชื่อแบกปลายกับซานอลละกันเนาะสั้นๆเวลาแข่งนะครับ สมาชิกผู้เล่นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบกปลายมีคุณนิกกี้กับคุณไผ่หรือเปล่าคุณไผ่แล้วกันผมเรียกงี้ละกันเนาะแล้วก็ทีมซานอลมีซานอลเองกับวอนเดอร์แลนด์นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูฮะ เราไม่เคยจัดเลยยังไม่ทราบนะว่าใครจะมีฝีไม้ลายมือยังไงบ้างนะครับสำหรับเกมนี้ โอเค โชว์เขาให้นะครับ คู่เปิดสนามนะฮะ มีเช็ค ping กันนิดนึง นะ ping ประมาณ100นะสำหรับ เซิร์ฟ เอเชียนะฮะถ้าทีมไหนสะดวกจะเล่นเป็นเซิร์ฟอื่นก็แวะมาบอกก็ได้นะครับสำหรับคู่ถ่ายทอดสด นะเอาละครับ แบกปลายนี่ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ทิซานอลฝั่งสีส้มนั่นเองมีลอยบินมาครับตรงนี้ซานอลมาแล้วไงแหมยังหม่งไม่โดนนะครับหาเหลี่ยมกันไปแล้วเหมือนจะว่างหรือเปล่าเอาเลี้ยงคนเดียวแต่ไม่ได้กี้กันอยู่โอ้โหป้องกันไปได้ครับโอ้นะประตูก็มานะวอนเดอร์แลนด์ครับโฉบมาครับเล่นบนอากาศเลยครับได้แล้วครับเหลี่ยมนี้นิกกี้มาเป็นซานอลครับมาป้องกันนิกกี้ยังไงยังรับบอลอยู่เมื่อกี้แตะหลังรถไปนะฮะเอาละฮะเหลี่ยมมาอย่างดีครับโฉบมาเป็นซานอลตรงนี้ยิงชน ขาดมันไม่ซ้ำชนขาดแต่ก็ยัง เด้งมาโดนรถอีกทีหนึ่งเข้าโกไปครับ เป็นวอนเดอร์แลนด์นะฮะ พาทีมขึ้นนำก่อน1-0ครับต้องบอกว่า การไม่ทันจริงๆครับตรงนี้ เอาละนำก่อน 1-0 ครับ นี่เป็นแค่เซตแรกนะครับเล่นกัน3เซตครับผม อย่างบอลมาได้ก่อนครับ โอ้เอาไงฮะเลี้ยงมาหน้าประตูโมแบบนี้สบายเลยครับวันทูซี่ซี่ นะต้องบอกว่าส่งสวยทีเดียวครับ มีบอกว่าแหลกด้วยแต่ปิงตอนนี้ต้องบอกว่า พอๆกันนะฮะ ไปแล้ว 2-0 ไหวหรือเปล่าครับ สมาชิกอีกหนึ่งท่าน โอ้โหนี่เลี้ยงสบายๆเลยครับแต่ป้องกันได้ครับมีตัวซ้อนมา จะได้เห็นลูกอากาศเยอะขึ้นนะครับการแข่งขันครับ นิกกี้โมงมาจังหวะนี้วอเตอร์แลนด์ก็เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับผมนี่ยังไม่ถึงหน้าประตูของทั้งฝั่งทีมวอเตอร์แลนด์แล้วโมงมาอู้ชนเสาครับลูกนี้ ชนนิกกี้กระเด็นทิ้งเลยครับตอนนี้ยังไงวอเตอร์แลนด์ครับมาเดี่ยวเลยครับเลี้ยงหลบข้างมาครับลูกบอลมาหน้าประตูแต่ไม่มีตัวซ้อนนะครับ วอเตอร์แลนด์ยังเล่นเองครับบินส่งเข้ากลางมาแบบนี้นิกกี้ก็เคลียร์ไปได้ครับลูกบอลเบาไปนิดหนึ่ง ซานอลมาใหม่ครับผมโอ้นี่โมงเองชงเองเลยครับเข้าเองครับผมลูกนี้ 3-0 แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ายังมีปัญหาแหลกด้วยแต่ ถ้าปิงที่โชว์ตอนนี้นี่ต้องบอกพอๆกันนะครับ เดี๋ยวลองถามผู้เล่นว่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟหรือเปล่าฮะ ในเซต2นะ มาแล้ววอเตอร์แลนด์ โหมกเองอู้เกือบไปเหมือนครับลูกสูตรนะฮะอันนี้ฮะลูกสูตรเลยครับให้เด้งไปข้างหลังก่อนแล้วก็เรามารับเองนะฮะโหมกมานิกกี้กันได้สวยครับวอเตอร์แลนด์ยังไงเอายังกันอยู่ครับตรงนี้เตรียมเก็บ boost กันใหม่ แล้วโมงแบบนี้ครับชนเลยไหมลูกย้อยสวยงามครับวอเตอร์แลนด์นี่แฮตทริกแล้วนะ คุณไปนี่ไหวหรือเปล่า นะเดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่งว่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟไหมฮะในเซต2ครับ โอ้โห เซตแรกนี่ มาถึงก็4เม็ดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นข้างสนามแล้วก็ชิ่งเข้ามานะครับเอาละฮะลูกนี้ได้ไหมแรงไปหน่อยครับบินมาซ้ำใหม่แล้วก็ไม่เข้ากรอบครับผม แล้วไงฮะเป็นนิกกี้มาเองครับซานอลที่ใช้หลังรถเลยครับเบรกบอลไว้ก่อนแล้วเลี้ยวมาโอ้โหมีเปลี่ยนทิศทางแล้วเลี้ยงบอลเลยครับเลี้ยงดอกบอลบนรถมีโชว์นิดนึงครับแต่โดนขวางไปได้แล้วเข้าประตูด้วยครับโอ้โห ลูกนี้ ตีเป็น1-4ครับเนี่ยพยายามจะเลี้ยงครับเจอโชว์ไปครับโอ้หลังรถด้วยนะฮะสวยงามเลยครับลูกนี้ เอาแล้วตีตื้นมาเป็น1-4ครับ ทางฝั่งของแบกปลายบายนิกนะฮะ บอลแรกครับมาเป็นนิกกี้ได้ไป Sanal ยังไงรอป้องกันอยู่ ได้หรือเปล่าครับโอ้แล้วเลี้ยงมาแบบนี้ต้องโมงทิ้งไปก่อนให้แรงๆนะฮะอันตรายทีเดียวครับยังไงให้อยู่กันคู่นี้แหละสองคนครับ แล้วไงเอาเลือกกันแล้วกันนิกกี้บอกใช้จังหวะนี้ครับผมแย่งบอลไป นิกกี้หาอยู่ครับเหลี่ยมเข้ากลางกันมามี Sanal รอป้องกันอยู่ครับยังไง ยังไม่ได้ครับเหมือนจะใช้ประตูคนหนึ่งหรือเปล่านะฮะนี่ฮะมาแล้วฮะคุณไผ่ เอาไงครับโอ้โหลูกนี้มาอย่างสวยครับผมบินลอยแล้วกันปล่อยเลยครับ ให้ทาง Sanal ยิงประตูไปครับเอ้ากลายเป็นหนีไปอีก4 เมตรฮะ5-1ครับ มาทรงดีเลยครับ Sanal in the Wonderland นะฮะทีมสีส้มนั่นเอง โอ้โหล้อสวยมากฮะ เป็นจังหวะป้องกันพลาดนะครับเมื่อกี้ครับ ของทางด้านทีมแบกปลายบายนิก โมงแย่งมาตัดถึงบอลก่อนคุณไผ่นี่ยังไงต้องป้องกันดีๆครับแล้วกันพลาดครับโอ้โหห่างเป็น6-1ฮะ โมตัวตัวกับนายประตูครับ จังหวะ นี่ฮะ เอาเลยเซตแรกน่าจะลอยมาหรือเปล่าครับ 6-1 แล้วฮะ2 นาทีครับกับอีก5ประตูที่จะต้องตีให้ได้ครับเพื่อเสมอนั่นเอง วอนเดอร์แลนด์ครับเลี้ยงบอลมา เอาเล่นลูกสูตรครับเล่นลูกสูตรกับซานอลบินมาแต่ไกลเลยแล้วยิงมาชนเสาซะงั้นครับ โอ้โห เอาไงฮะ เอาใหม่ครับเอาใหม่มาใหม่ครับ ลูกสูตรข้างกะจะโชว์สักหน่อยฮะตรงนี้มีซานอลมายิงแต่ว่าลูกฉีกขวาไปออกนอกประตูครับ นิกกี้ รอรับอยู่แต่โดนแย่งไปอ้าวแล้วไผ่มาดีประตูคนเดียวรอบนี้กันบอลได้ครับโอ้แล้วเกือบเคลียร์เข้าประตูเองไปครับนิกกี้ เลี้ยงบอลมา เลยไปครับเนี่ยประตูคนเดียวนี่ใช้หลังรถเลยแล้ววันเดอร์แลนด์โดนระเบิดทิ้งซะงั้นครับเอาละฮะนิกกี้ว่าไงฮะ ไผ่นี่จะหน้าประตูยิงเหรอฮะ เล่นหนึ่งคนอาจจะเหนื่อยนิดนึงครับเนี่ยประตูเคลียร์ทิ้งโอเคครับเอาละฮะจังหวะสวนสนอยังเคลียร์ออกไปได้ก่อนครับผม ตำแหน่งพอดีแล้วยิงมาใหม่ลูกนี้นี่ติดหลังประตูโหม่งอีกรอบนึงแล้ว ไม่เข้ากรอบครับ โอ้ไปชนคานเหลือ1 นาทีเท่านั้นแล้วนะฮะ เซตแรกครับ ยังไงฮะลูกชิงมาจังหวะนี้ โมงเองชนคานอีกหนึ่งครั้งครับกะจะใช้หลังรถแต่โดน กระเด็นกระดอนแล้วนิกกี้ชนไป นี่ฮะนิกกี้ชนรถ หมายซะนอก เคลียร์บอลมาหน้าประตูวอเดอร์แลนด์รอรับครับจะใช้ลูกสูตรชิงข้างมาแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้แบ่งกันแฮตทริกแล้วฮะ คนหนึ่ง4 ลูกคนหนึ่ง3 ลูกครับตอนนี้ 7-1 แล้วฮะน่าจะลอยมาเดี๋ยวขออนุญาตถามอีกทีนะครับว่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางท่านอยากจะได้เซิร์ฟอื่นแต่ผมว่าเซิร์ฟ 4 ping ก็ไม่ได้เยอะนี่ ping เท่าๆกันนะครับไม่ได้มีใครเด้งมาเอ้ายิงอีกเม็ดหนึ่งฮะโอ้โห5 ลูกแล้ววันเดอร์แลนด์เลี้ยงเองชงเองนิกกี้กันแต่กันไม่ไหวครับมีไผ่มารอซ้อนนี่ก็วืดกันไปครับ หลุดมาก็สบายสบายครับ8 ลูกแล้วฮะตอนนี้ มาเข้มเลยฮะ ไผ่ไปรอป้องกันประตูเหมือนเดิมนะครับ ในประตูของทางด้านทีม แบกปลายบายนิกนั่นเองแล้วเนี่ยแบกปลายจริงด้วย โอ้ยิงไป6 เม็ดแล้ว ตอนนี้ นิกกี้บอกแบกไม่ไหว อ๋อแบกปลายไม่ไหว นิกกี้เป็นวอเตอร์แลนด์ได้บอลก่อนนะครับ จะอีกเม็ดหรือเปล่าครับ เนี่ยเป็นปลายที่เป็นตัวประตูให้กับทีมนะฮะไม่ได้ออกจากโกเลยครับ พอกันพลาดก็เรียบร้อยครับ เอาละฮะ Sanal in the Wonderland ก็ได้ไปก่อน1เซตแรกครับผม โอเคเรามาต่อกันที่เซตที่2นะครับถ้าชนะก็จะ โอเคไม่เปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนนะครับเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์เดิมผมว่าเซียดีแล้วนะฮะ มันไปโดน ส่วนไหนนี่ผมไม่แน่ใจนะครับคือเลือกเนี่ย เป็น Southeast Asia แล้วครับ นะ มันไปโดน Japan ก็เลยไม่ดีใช่ไหมเดี๋ยวเราทีมสร้างเรื่อยๆจนกว่าจะได้เซิร์ฟใกล้ๆแล้วกันนะครับในคู่หน้า นะ มันจะจริงๆมันเป็นระบบสุ่มดีที่สุดตอนนั้นแล้วไม่ใช่เหรอครับ โอ้โหนี่บินมาแต่ไกลเลยครับแต่ว่าเหลี่ยมยังไม่ได้แล้วไง หาพุ่งเลยครับวอเตอร์แลนด์ ยิงเข้าประตูไปขึ้นนำไป 1-0 ครับโอ้เซต2ก็ยังมาเข้มนะ Seasonal in the Wonderland ครับ นี่ลูกนี้ต้องบอกว่าสบายๆวอเตอร์แลนด์เลยครับผมเรียบร้อยครับ 1-0 ใครได้มาก่อนฮะนิกกี้มาเอานิกกี้วืดครับสนอได้ไปก่อนนะฮะมีปลายยังไงเอาไม่โดนเหมือนกันครับผมบอลลูกนี้แล้วเอาเหลี่ยมแบบนี้อันตรายยังไงหูปลายยังกันได้ครับนิกกี้มาครับ นิกกี้ บอลยังโอเคครับลอยไหลมานี่เหลี่ยมได้แต่สนอยังไงเคลียร์บอลได้ก่อนครับผมนิกกี้ยังรอรับบอลอยู่จักรยานอากาศสวยครับแต่วันเดอร์แลนด์ก็รอรับอยู่ยังไงนิกกี้ไปก่อนครับตอนนี้สนอรอป้องกันครับได้เมื่อเอ่ยจะแย่ง boost กันครับแล้วก็เคลียร์ไปได้ก่อนครับ ผ่านหน้าประตูไป เอาละฮะเลี้ยงบอลเดาะบอลข้ามหัวมาลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับผมปลายไหวไหมปลายไม่ได้มีวันเดอร์แลนด์มาเบรกบอลนะแล้วก็ยิงประตูครับ โอ้ 2-0 แล้วฮะ อ๋อได้เลยครับขอบคุณมากครับคุณ ZXX ได้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้คู่หน้าขอบคุณครับหม่งบอลมาเป็นว่าแลนได้ first touch ไปก่อนนะจ๊ะ ยังไงฮะ ชิงออกข้างสนามมา วันเดอร์แลนด์โมงเองเลยข้ามหัวปลายโอ้โห อันตรายเหลือเกินนิกกี้ยังกันไม่ได้นะครับสักครู่นี้โมงทิ้งไปก่อนครับนิกกี้เล่นเองแต่ว่าเลยบอลครับผมเอาละหาเหลี่ยมมายังไงฮะเอาบอลกลับมาฝั่งตัวเองก่อนครับผมเลี้ยงเดี่ยวฮะตอนนี้ ครับ ไปทางฝั่งซานอลมาได้บอลก่อนบอลเข้ากลางมาปลายป้องกันครับตรงนี้โมงทิ้งไปครับโดยนิกกี้ ยังยิงไม่ได้ครับแต่ตอนนี้เพิ่งจะ 2-0 ยังมีโอกาสครับ ทางฝั่งของแบกปลายบายนิกนะฮะ โมงข้ามหัวมานิกกี้โคโมงข้ามหัวเข้านึงซานอลมารอป้องกันไว้แล้วครับแล้วจะเล่นข้างครับเอาลูกสูตรว่าไงครับบินลอยมาโมงและปลายไม่ทันครับผม โอ้ลูกสูตรข้างสนามครับ เล่นเองชงเองครับวันเดอร์แลนด์บอกปล่อยเลยแล้วกันครับนี่มาดักรอข้างล่างเหมือนกันนะปลายไม่ทันครับผมเจอลูกแบบนี้ต้องบินไปดักนะครับ ขอบคุณบีจากไลฟ์แอนด์วิวด้วยนะครับ 3-0 แล้วฮะ ชิงข้างมาซอนได้บอลก่อนครับผมแต่มาอยู่ทางฝั่งของ ทีมสีส้มว่าไงวันเดอร์แลนด์ดอกบอลนะฮะต่างคนต่างขอโชว์ใช่ไหมฮะ โอ้โหเลี้ยงซ้ายเลี้ยวขวามาข้ามหัวสองคน แล้วก็แฮตทริกไปครับ โอ้ มัวเลี้ยงซ้ายขวาเลี้ยงมาอย่างดีครับนิกกี้กันไม่ทันครับปลายก็กระโดดไม่ทันซะแล้วนะฮะ 4-0 แล้วครับตอนนี้ แต่บอลต่อวันเดอร์แลนด์มาล็อกก่อนโอ้ชิงลูกนี้สวยทีเดียวครับจะเข้าด้วยครับโอ้โหแล้วมาซ้ำเองครับ วันเดอร์แลนด์ ลูกนี้ มงเหลี่ยมมาแม่นเลยครับถ้าเข้าเลยนี่สวยมากแต่ไม่เป็นไรมีซ้ำต่อครับ โอ้โห 5-0 แล้ว จัดหนักเลยครับ ไม่รู้ว่าเซตนี้จะได้ยิงหรือเปล่าครับทางด้านแบกปลายบายนิกแล้วลูกหน้าประตูแบบนี้ยังดีนิกกี้เคลียร์ทิ้งไปก่อน ลูกฟรีสไตล์ขอบคุณมากครับ เอาไงฮะ วอนเดอร์แลนด์โอ้ดอกบอลอู้หูโดนระเบิดทิ้งกันดีฮะ เครื่องช้าโดนเครื่องไวกว่าก็ระเบิดทิ้งไปครับสนอมาแล้วครับปลายยังไงโหม่งไม่โดนครับผมลูกนี้อีกเม็ดหนึ่งจ้า ยิงไป5ลูกแล้วครับวอนเดอร์แลนด์ <laughs> นิกกี้บอกไม่เกรงใจตัวเลย ยิงเอายิงเอา โอ้ มีทั้งดอกบอลมีทั้งฟรีสไตล์ข้างสนามเลยนะครับ สำหรับทีมนี้ครับ Sanal in the Wonderland นะฮะ วอนเดอร์แลนด์เล่นเองเลยครับนี่จะ triple hat trick ครับนี่เลี้ยงบอลดอกหลบข้างมาก่อน ว่าไงครับ ยิงสูงมาแต่บินไม่โดนมีสนอมาเคลียร์บอลแล้วเข้าเฉยเลยโอ้เหลี่ยมมันได้ครับรถนี้ เล่นฟรีสไตล์ได้ค่อนข้างง่ายเลยครับ เรียบเรียบแบนแบนฮะนิกกี้ตามอยู่แต่ไม่ทันจริงครับโอ้โหปลายนี่นิ่งเลยฮะ เอาละฮะ 7-0 แล้วครับน่าจะลำบากครับ2นาที มองบอลไปวันเดอร์แลนด์เตะบอลได้ก่อนนะครับตรงนี้ยังไงซานอลป้องกันว่าได้สวยครับแล้วลูกมาแบบนี้นี่ easy ยิงไกลเลยครับ โอ้ มาเป็นแฮตทริกอีกคนหนึ่งครับผม3ลูกจากซานอลไปครับยิงไกลสวยครับ โอ้นี่ไม่โดนบอลวันเดอร์แลนด์นี่ปล่อยทิ้งเลย โอ้ จะได้ยิงสักลูกหรือเปล่าครับเซตแรกนี้ได้ยิงลูกหนึ่งนะ แม็กปลายใบนี้ครับเซต2มานี่ยังไม่ได้ยิงเลยครับผมแล้วนี่จะเอาอีกลูกหนึ่ง2นาทียิงได้เยอะเลยครับนิกกี้ยังกันได้แล้วไงครับโมมาอีกรอบหนึ่งก็ชิงเข้าข้างเสาไปครับเข้ากรอบเข้าประตูครับ 9-0 แล้วฮะ โอ้ triple hat trick กันไปครับ6 เม็ดครับจากวอเตอร์แลนด์ นี่ฮะทางเสามาเหลี่ยมมันเข้าประตูนะครับ9แล้วนะฮะน่าจะเกิน กว่านี้หรือเปล่ามีเวลาให้อีก2นาที โอ้ลูกนี้มาสวยครับนิกกี้แต่ เหลี่ยมมันสูงเกินไปครับออกนอกกรอบวอเตอร์แลนด์เลี้ยงบอลต่อครับ ปลายยังไงเริ่มขยับออกจากโกแล้วนะฮะตอนนี้เป็นกองหน้าแทนนิกกี้เป็นฝ่ายป้องกันครับวอเตอร์แลนด์เลี้ยงบอลลูกสูงมาแล้วไงนิกกี้ยังกันไม่ได้ก่อนด้วยจักรยานอากาศนิกกี้ พยายามจะเคลียร์บอลครับพี่ปลายมาเคลียร์ต่อครับเอาละฮะได้เวลาจังหวะนี้นิกกี้เลี้ยงบอลข้ามไปเจอมาขวางจากสนองครับผมวอเตอร์แลนด์บินมาจังหวะนี้ครับควบคู่กันไปนะเหลี่ยมไม่เข้าประตูนะฮะ นิกกี้ ยังหาจังหวะอยู่ครับผม เนาะบอลข้ามไปว่าไงต่อสนอเลี้ยงเข้ากลางมาเล่นเองวอเตอร์แลนด์ไม่ทันครับ ช้าไปหน่อยนะฮะ นิกเลียเคลียร์บอลไม่ดีหรือเปล่าครับอยู่กับปลายเคลียร์ได้ครับรอบนี้ Sanal มาต่อครับผมนิกกี้โมงกลางอากาศมาเข้าประตูแบบนี้เหลี่ยมเข้าทางวอเตอร์แลนด์เลยครับ โอ้โห10 เมตรแล้วนะฮะ ยังคงจัดเต็มอยู่ครับผม นี่ต้องบอกว่าเข้าทางพอดีครับปลายไม่ทันนะลูกนี้ ถ้าจะเคลียร์บอลนี่ต้องเคลียร์ออกข้างๆไปเลยครับเข้ามากลางสนามเนี่ยอันตรายฝั่งตรงข้ามนี่รอยิงได้ง่ายครับลูกนี้เคลียร์สวยไหม Sanal ยังเคลียร์บอลได้ครับ มีถ้าปล่อยไปเนี่ยอาจจะเข้าประตูเหมือนกันนะฮะ เอาละฮะ10 ลูกไปแล้วครับวอนเดอร์แลนด์เดาะบอลข้ามหัวแบบนี้ยังไงปลายกันได้ครับลูกนี้โอ้โห เกือบโดนอีกเม็ดหนึ่งยังไงครับรอครับนิกกี้ ฟรีสไตล์ทำสวยมากครับ2คนนี้ครับทั้งคู่นะฮะ ทั้งวอนเดอร์แลนด์ทั้ง Sanal เลยครับวอนเดอร์แลนด์ครับเดาะบอลครับเอาแหละประตูหลุดแบบนี้ครับอุ้ยแต่เลี้ยงเลย ประตูไปซะอย่างนั้นครับ ผ่านเสาไป2เสาแล้วเมื่อกี้ Sanal บินต่อครับผมเจอนิกกี้ครับฉลังรถเคลียร์ไป วอนเดอร์แลนด์หาเหลี่ยมครับโอ้โหคุมรถได้ค่อนข้างดีนะฮะ ยังไงฮะอีกรอบหนึ่งไหมนิกกี้ได้บอลก่อนครับปลายโมงมาจังหวะนี้ยังเจอวอนเดอร์แลนด์ก็เคลียร์เหมือนกันครับโมงเข้ากลางมาไหมยังไม่ได้ครับผม10 วิแล้วฮะ จะอีกเม็ดไหมฮะยังไงครับน่าจะ10 เม็ดนะครับ Sanal มาแบบอย่างดีนิกกี้เคลียร์ไปได้ก่อนครับผม ก็ชนะไป 2-0 นะครับทางฝั่งของ Sanal in the Wonderland ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ โอ้ยิงโหดมากนะเกมที่แล้วน่าจะ 9-1 หรือเปล่านะฮะนี้เป็น 10-0 เลยครับ บอกว่า แบกปลายจริงๆนิกกี้นะฮะปลายนี่เล่นเป็นประตูก่อนเลยครับในเซตแรกแต่ว่ายังกันไม่ได้นะครับ นะก็เจอทางฝั่ง2คนนี้ที่ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างพลิ้วเลยครับสบายๆ นะโดยทักษะส่วนตัวนะครับก็เอาชนะไปครับ2เซตเลยเป็น 2-0 นั่นเอง นะเดี๋ยวรอคู่หน้าตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับยินดีกับทางด้านทีม Sanal in the Wonderland ด้วยครับส่วนแบกปลายบานนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับ ไว้หวังจะเจอกันอีกในโอกาสหน้ากับทัวร์นาเมนต์ใน ไทยสำหรับเกม Rocket League นั่นเองนะครับ เราได้เจอฟรีสไตล์และเจอเลี้ยงบอลนะครับมีชิ่งข้างก็มีนะครับลูกยิง แล้วก็เป็นจังหวะพลาดของแบกปลายเองเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันในคู่ที่2คืนนี้ สักครู่หนึ่งครับ